สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาเจอกันในขั้นตอนการสร้างแบบกระโปรงอย่างที่เห็นตัวอย่างอยู่ข้างๆนี้นะคะ ก็คลิปนี้จะเป็นคลิปที่2นะคะสำหรับกระโปรงตัวนี้มี2คลิปค่ะ ก็ดูย้อนหลังได้ที่ EP 388 นะคะ ที่อ้อยเพิ่งลงไปเมื่อ 2-3 วันนี้เองค่ะ ก็พอดีว่าคลิปนี้ก็มีการตัดต่อยาวมากค่ะ ก็สอนละเอียดนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการที่อ้อยจะอธิบายเรื่องการทำกิบทวิตด้านหลังว่าควรวางอย่างไหน แล้วก็ล็อกอย่างไร แล้วใส่ยางยืดอย่างไรนะคะ ก็สอนละเอียดมากเลยค่ะว่าสำหรับ ใครที่สนใจอยากเรียนแบบตัวนี้ก็เข้าไปเรียนได้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าคลิปนี้บังเอิญว่าคือถ่ายทำไว้ประมาณ 40-50 นาทีเลยค่ะ แล้วก็ตัดต่ออยู่ที่คลิปแรกอยู่ที่ประมาณเกือบ 20 นาทีนะคะสำหรับคลิปนี้ก็เกือบ 30 นาทีนะคะ เพราะว่าคือพอมาดูแล้วก็ไม่อยากจะตัดส่วนไหนเลยค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงที่การอธิบาย อยากสร้างความเข้าใจให้กับทุกคนนั่นเองค่ะ ก็ถ้าใครสนใจอยากเรียนแบบตัวนี้เพราะอย่างที่บอกมันเป็นกระโปรงแฟชั่นนะคะ ก็จะมีแบบที่ซับซ้อนนิดหน่อยเช่นมีการดึงยางยืดที่หลัง แล้วก็มีการแบบเย็บทวิตล็อกตรงสะโพกอีก ก็คือเราจะต้องล็อกทั้งเส้นบนและเส้นล่างนะคะ ก็อธิบายละเอียดค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าแพทเทิร์นตัวนี้ลูกค้าสั่งมาหลายตัวค่ะ แต่ว่าคือตัวนี้เขาไม่เข้าใจแบบก็เลยว่าจะทำแบบให้ อธิบายในคลิปให้ดูนั่นเองนะคะ ก็ใครสนใจอยากสั่งแพทเทิร์นกับอ้อยนะคะ ก็สั่งได้ค่ะ ก็ตามช่องทางที่อ้อยขึ้นไว้ให้ดูนี่เลยค่ะสำหรับขั้นตอนการทำเป็นอย่างไรก็เข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้า ส่วนสำหรับตรงนี้ทีนี้อ้อยจะพับทวิตให้ดูนะคะคำว่าทวิตก็หมายถึงแบบนี้ค่ะ ทวิตแบบนี้นะคะเราจับแบบนี้ค่ะ จับเส้นนี้ก่อนนะ ก็คือเนี่ยทวิตชั้นที่1ค่ะ อันนี้นะคะ คือเราจะมีการเย็บล็อกนะคะ เราจะมีการเย็บล็อกนะ เราจะมีการเย็บล็อกสองตำแหน่งนะคะ ก็คืออันล่างจะล็อกมากกว่า ก็คือเขาจะรัดช่วงสะโพกไว้นั่นเอง ส่วนอันบนจะล็อกสูงกว่านะคะ เดี๋ยวอ้อยจะพับให้ดูนะ เนี่ยเวลาไปวางมันต้องไปทบนะคะ ตรงเนี้ยทบทวิตนะคะ ทบผ้านะ ตรงเนี้ยทบผ้าค่ะ แต่ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ยังไม่นี่นะ เพราะว่า คือ นี่นะคะทวิตคำว่าทวิตก็หมายถึงหันหน้าไอ้ชนกันค่ะนะคะ นี่นะคะอ้อยจับไปอย่างนี้นะ นี่ค่ะ จับไปแบบนี้นะคะ นี่จับมาอย่างนี้ทวิตชั้นที่1พอชั้นที่2ปุ๊บ พอชั้นที่2ปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นะคะเขาจะซ้อนอยู่แบบนี้ ก็คือเราจะล็อกช่วงสะโพกไว้นั่นเอง แต่ช่วงปลายเขาจะบานค่ะ เพราะว่าแล้วเราก็มาใส่ยางยืดข้างล่างนั่นเอง นี่นะ พับแบบนี้ค่ะ พับให้ดีๆนะคะนี่อ้อยพับให้ดูคร่าวๆนะเนี่ยเราวางออกไปเขาก็จะเป็นทวิตเนี่ยเขาก็จะมีทบผ้าทบเนี่ยค่ะก็คือเราจะล็อกชิ้นบน เราจะล็อกชิ้นล่างอยู่ที่แต่ว่าอย่างที่บอกว่า เขามีทวิตอยู่ข้างหลังนะคะเพราะฉะนั้น ตรงข้างหน้าเนี่ยเขาจะเป็นขอบแบบในตัวแต่ข้างหลังเนี่ยมันจะต้องใส่ขอบต่างหากค่ะใส่ขอบต่างหากนะเพราะว่าไม่งั้นน่ะผ้าตรงเนี้ยที่เราเจอทวิตเนี่ยเวลาเรารูดน่ะถ้าเราเผื่อขอบในตัวมันจะหนามากเกินไปแต่ถ้าเกิดเราใช้ผ้าชิ้นเดียวอ่ะตรงเนี้ยก็จะทำให้การรูดอ่ะยางมันสวยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องตัดทิ้งไปค่ะเราจะตัดทิ้งนะคะอยู่ที่อ้อยจะตัดอยู่ที่ประมาณ1 นิ้วครึ่งนะคะ เอา1 นิ้ว 3 กระเบียดเหรอ จากตัวอย่างเขาประมาณเท่าไหร่อะ1 นิ้ว 3 กระเบียดนะคะเอา1 นิ้ว 3 กระเบียดนะ นี่ค่ะ1 นิ้ว 3 กระเบียดเราตัดทิ้งไปเลยนะคะแล้วเราไปใส่ขอบต่างหากค่ะ นี่นะเราตัดทิ้งไปเลยจ้าเพราะว่าตรงเนี้ยถ้าเราเผื่อในตัวแล้วเนี่ยเผื่อไปอีกเท่านะตรงข้างบนน่ะเราจะหนาตรงทวิตนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเราตัดทิ้งไปเลยค่ะเดี๋ยวเราไปทำขอบต่างหากนะสำหรับชิ้นหลังนะ มันจะซับซ้อนอย่างที่บอกอะบอกดูมองดูง่ายแต่ก็ไม่ง่ายไงอ้อยถึงได้รีรอที่จะทำแบบโอ้โหจนพร้อมจริงๆถึงได้ถ่ายทำคลิปให้ดูนะคะเนี่ย คือเราต้องพูดอธิบายไปอะเนาะนี่นะคะมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะตรงนี้ของเราถูกตัดไปเดี๋ยวเราไปเผื่อต่างหากนะอันนี้อ่ะอันนี้ทิ้งไปนะเพราะฉะนั้นหลังที่บอกว่าตัวนี้ก็คือเขาจะสั้นลงแล้วค่ะเขาจะสั้นลงแล้วนะคะทีนี้เราก็จะเห็นว่าชิ้นหน้าเนี่ยของเขาเนี่ย ชิ้นหน้าของเขาจะสูงกว่าเพราะอย่างที่บอกอะเราต้องเย็บตะเข็บข้าง เราต้องเย็บตะเข็บข้างนะคะ เย็บตะเข็บข้างของใครของมันแบบหลบของใครของมันแล้วถึงมาเข้าข้างนะคะเพราะว่าชิ้นหลังเนี่ยเหมือนกับว่าเราจะต้องมาต่อยางต่อผ้าก่อนใส่ยางนั่นเองนะคะเนี่ยเขาก็จะหายไป1 นิ้ว 3 กระเบียดค่ะแบบนี้นะ เป็นแบบนี้แต่ชิ้นหน้าเราไม่ต้องนี้นะต้องตัดเต็มไปแล้วจะมีสาบหลบต่างหากค่ะอ่ะอันนี้เดี๋ยวเรากล่าวถึงชิ้นหลังก่อนนะ ส่วนสำหรับตรงนี้เดี๋ยวอ้อยจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวจะทำตรงนี้ก่อนว่าคือจากแบบเขาจะมีการเย็บล็อกข้างล่างค่ะอ้อยจะเอาอยู่ที่10 เซนนะคะ ลงมา20 เซนนะคะนี่เป็นแบบนี้ค่ะเราจะล็อกเนี่ยอันล่างเนี่ยอยู่ที่20 เซนนะคะคุณที่ว่าเดี๋ยวอ้อยจะส่งลิงก์ให้ดูนะอันล่างเนี่ยอันล่างก็คือชั้นแรกเนี่ยล็อกอยู่ที่20 เซนนะคะอันบนเราจะล็อกอยู่ที่10 เซนค่ะ นี่นะคะจะล็อกสูงมากกว่าหรือว่า ถ้าไม่ชอบก็จะล็อกต่ำกว่านี้หรือสูงกว่านี้ก็ได้นะนี่คือตัวเลขที่อ้อยกะคำนวณให้เพราะว่าอย่างที่บอกเขาไม่มีด้านหลังที่หันหลังให้ดูเลยค่ะมีแต่แบบข้างๆแล้วมันเห็นหลังแวบๆนิดเดียวเองอ่ะก็เลยต้องกะคำนวณเอานะคะประมาณนี้นะอ่ะสรุปว่าชั้นที่1ไอ้ไม่ใช่สรุปว่าชั้นบนเราจะล็อกสูงชั้นล่างเราจะล็อกเนี่ยเส้นนี้อ่ะเนี่ยเดี๋ยวเขียนไว้นะล่าง ล่างอันนี้บนนะก็คือล็อกบนนะ บน เย็บล็อก เย็บล็อกบนนะคะ อันนี้เย็บล็อก นี่เย็บล็อกแบบนี้ค่ะก็คือแบบนี้นะคะ เนี่ยเมื่อเราไปวางก็จะเป็นแบบเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะก็คือเราจะนี่แล้วตรงเนี้ยเราก็ใส่ยางยืดยางยืดของเราก็จะใส่แถบหลังจนถึงเลยมาข้างหน้า เลยมาข้างหน้าอยู่ที่แล้ว ก็ยางเนี่ยก็คำนวณให้ไม่ได้นะต้องลองไปใส่แล้วก็ดึงรูดเอาว่าเราก็ลองกับตัวเราอะนะคะ อ้อยว่าเอามาสักยืดมาสัก3 นิ้วก็พอค่ะนี่นะคะ สิ้นสุดยางอยู่ที่ตรงนี้นะคะใส่ยางอยู่ตรงนี้ส่วนข้างหน้าเขาจะเรียบๆค่ะจากข้างหลังเนี่ย ยางแค่นี้นะคะ นี่อันนี้ก็พับเย็บ พับเย็บ พับเย็บครึ่งนิ้ว หรือว่าจะเย็บ3กระเบียดก็ได้ค่ะเอายางใส่ครึ่งนิ้วก็ได้นะก็คือเวลาเราใส่ยางมันจะได้ไม่ดันมากนะพับเย็บครึ่งนิ้วใส่ยางเอาอ้อยเขียนอย่างนี้นะ ก็คือจะเย็บครึ่งนิ้วหรือจะเย็บ3กระเบียดก็ได้นะคะแต่ใส่ยางครึ่งนิ้วนะเนี่ยก็จะใส่แบบนี้นะคะก็คือเนี่ยใส่จนถึงตรงจุดนี้ค่ะจุดนี้นะคะทีนี้เราจบที่ยางข้างล่างแล้วนะทีนี้เราจะมาดูพูดถึงเรื่องขอบกันต่อค่ะ เราจะมาพูดถึงเรื่องขอบกันต่อนะคะ ว่าตรงนี้เมื่อเราหายไป1 นิ้ว3กระเบียดเราก็เอาเดี๋ยวอ้อยจะตัดกระดาษให้นะว่าให้ไปวางค่ะ ไปวางนะคะ ตรงนี้เขาหลุดหน่อยนะที่อ้อยเติมกระดาษนะคะแปะไว้ นี่นะคะอ้อยก็จะดูค่ะว่าเวลาเราใส่ขอบอะคือตรงเนี้ยมันจะถูกเย็บล็อกไปมันเพราะฉะนั้นผ้าของเราเนี่ยตรงเนี้ยมันจะถูกเย็บล็อกไปนะคะก็คือเนี่ยเขาจะเนียนอยู่แบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวอ้อยจะให้ นี่กัดไว้แบบนี้ก่อนนะคะ เนี่ยเราถูกเย็บล็อกไปเนี่ยล็อกชั้นบนล็อกอันนี้ชั้นล่างล็อกอันนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะต้องดูค่ะว่าตรงนี้เขาเท่าไหร่นะคะวัดมา ตรงนี้เท่าไหร่12 นิ้วครึ่ง12 นิ้วครึ่งเดี๋ยวอ้อยทำให้2 เท่าเลยนะเพราะว่ามันทบเนาะ เป็น25 นิ้วนะคะเดี๋ยวอ้อยจะตัดขอบให้ ชิ้นหลังนะ25ค่ะ1 นิ้ว3กระเบียดค่ะวัดมาค่ะ1 นิ้ว3กระเบียดได้เส้นนี้นะคะ1 นิ้ว3เนี่ยเราเป็นขอบค่ะ1 นิ้ว3นะคะ นี่ค่ะแล้วทีนี้เราไม่กี้ใน25 นิ้วเนาะ25 นิ้วเราวัดไปเลยค่ะ25 นิ้วตกอยู่เส้นไหน ตกอยู่เส้นนี้นะคะ นี่ค่ะตัดออกมา อันนี้ไม่ใช่นะ และหลังจากนั้นเราก็พับค่ะเพราะว่าช่วงบนน่ะตรงขอบอันบนน่ะคือเขาเป็นทบเนาะนี่อ้อยไม่ได้เผื่อผ้าให้นะนี่คือเป็นสุทธินะคะก็คือต้องไปวางเผื่อรอบครึ่งนิ้วเองนะคะ เนี่ยเผื่อตะเข็บเย็บครึ่งนิ้วนะหัวท้ายแล้วก็บนล่างเนี่ยค่ะนี่นะคะเดี๋ยวอ้อยจะตัดออกมานะก็คือตรงเนี้ยมันจะเป็นขอบของเราค่ะ มันจะเป็นขอบของเรานะ นี่จ้าแบบนี้ค่ะ นี่เมื่อเราพับออกมาเป็นอย่างนี้ อ่ะครึ่งหนึ่งนะ25เหมือนกับเมื่อกี้นะเพราะว่าของเรานี่ยังไม่ได้ทบเนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะครึ่งหนึ่งเนี่ย25แบบนี้นะคะเป็นแบบนี้ค่ะก็คือเราจะต้องมาต่อเหมือนกับว่าเราเย็บทวิตอะไรให้เรียบร้อยเย็บล็อกให้เรียบร้อยแล้วถึงมาใส่ขอบค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าตรงเนี้ยเขาทบเมื่อแผ่ออกมามันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นะคะก็จะเป็นแบบนี้จ้ายางของเราอะเราจะตัดยางเท่าไหร่ดีอย่างเอว34นะคะเอว34เนาะเพราะตรงนี้มันต้องหดยางไปอีกค่ะตรงนี้นะคะมันก็จะหนาช่วงทวิตหน่อยนะแต่อย่างที่บอกอะมันจะหนาแค่ตัวนี้แต่ตัวนี้จะไม่หนาเพราะว่าของเรามีขอบต่างหากนะคะอ่ะทีนี้เราได้10นิ้วนะคะตรงนี้ที่ว่าอ้อยวัดเมื่อกี้เนี่ยเนาะ10นิ้วนะคะเราจะดูคำนวณค่ะว่าเราจะดึงยางเท่าไหร่เนาะ อ่ะดึงยางเท่าไหร่นะคะ อ่ะตรงนี้10นิ้ว10นิ้วเพิ่มมาอีกเท่าหนึ่งก็เป็น20นิ้วแล้วนะเฉพาะชิ้นหน้าน่ะ20นิ้วแล้วนะคะสำหรับเนี่ยตรงเนี้ย20นิ้วแล้วค่ะเพราะฉะนั้น เอวจริงเขา34เอวจริงเขา34ถ้าเกิดว่าเราเอาอีก10นิ้ว ตัดยาง10นิ้ว เป็น30ตัดยางสัก12นิ้วค่ะเป็น32นะคะ32มันก็จะใส่มันจะหลวมไปเนาะเดี๋ยวทีนี้มันนี่ไงเพราะอย่างที่บอกอะเราจะนี่ไงมันเยอะเนาะ เพราะว่ายางที่ดีอะมันจะต้องตัดให้เป็นแบบว่าเนี่ยครึ่งของเอวนะคะแล้วมันจะยืดหยุ่นสวยนะคะตัดยางสัก11นิ้วให้เหลือเอวสัก31นะคะก็คือหดยางข้างหลังไป3นิ้วเนาะ จากเท่าไหร่อะจากเอวข้างหน้าเนี่ย20บวกยางอีก11เนี่ยตรงข้างหลังเนี่ยรูดยางแล้วให้เหลือ11นิ้วนะคะอันนี้20 20แล้วตัดยางอีก11นิ้ว ตัดยางหัดยางหดยางแล้วให้เหลือ11นิ้วอะข้างหลังเนี่ย ตัดยาง11นิ้วนะคะ11หรือ12นิ้วก็ได้นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกอะเพราะว่าถ้าเราตัดน้อยมากเกินไปผ้าตรงนี้มันจะไอ้นี่มันจะยังไงอะ มันจะแบบว่ายางมันจะเหมือนกับดึงไม่พอนะคะก็คือตัดพูดง่ายๆว่าตัดยาง11นิ้วแล้วกันนะคะตัดยางตรงนี้นะคะตัดใส่ยาง ตัดใส่ยาง11นิ้วนะคะ หรือว่า ถ้าเกิดว่ามันไม่แน่จะเอา12นิ้วก็ได้นะแต่12นิ้วเท่ากับว่าเอวเมื่อเสร็จแล้วจะอยู่ที่32ค่ะก็จะใส่สบายนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันอะไรอะมันยังไงอะมันเนี่ยเป็นแบบมันหลวมเกินไปเราสามารถที่จะขยับกระดุมที่ห่วงที่เขามีอยู่ข้างเอวได้นะคะเพราะอย่างที่บอกว่าถ้าเราตัดยางน้อยกว่า11นิ้วอะตรงเวลาเราดึงอะยางมันจะไม่พอค่ะเนื้อผ้าตรงนี้มันจะเหลือเยอะมากกว่ายางนะคะเพราะว่ายางตรงนี้พูดง่ายๆหลักการใส่ยางอะตรงนี้เท่าไหร่อะยางต้องตัดครึ่งหนึ่งความจริงตรงนี้ต้องตัดที่12นิ้วครึ่งด้วยซ้ำแต่ทีเนี้ยถ้า12นิ้วครึ่งอะก็เท่ากับว่าเอวตรงนี้มันจะ32ครึ่งมันเหมือนกับว่าหดไปแค่นิ้วครึ่งเองมันน้อยไปนะคะตัดยางอยู่ที่11นิ้วนะคะคุณว่าคือพูดง่ายๆว่ารูดแล้วนะตรงนี้รูดแล้วให้ได้11ให้ได้11นิ้วค่ะ11นิ้วนะคะ ตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้แล้วข้างหน้าของเรามี20อยู่แล้วค่ะนะคะยางของเราก็จะหดอยู่เป็น20บวก11ก็เป็น31นิ้วก็เท่ากับว่าจากเอวจริงหดยางไปที่3นิ้วนั่นเองนะคะไม่งงเนาะทีนี้เราเข้าใจตรงนี้แล้วนะ เราเข้าใจตรงเรื่องการใส่ยางนะส่วนสำหรับกระดุมเราก็ติดกระดุมตามนั่นแหละค่ะว่าถ้าเกิดว่าเอว31น่ะที่เรากะใส่ยางไปเนี่ยมันหลวมเกินไปแล้วก็เราก็ขยับกระดุมน่ะห่วงอ่ะแล้วก็ มัดเขาเข้าไปค่ะนะคะ นี่เสร็จแล้วนะ คือพูดง่ายๆว่าหลักการไปตัดนะคะก็คือตัดชิ้นนี้มาเสร็จปุ๊บแล้วเราก็ตัดผ้าชิ้นนี้เนี่ยอ้อยยังไม่ได้เผื่อให้นะก็คือต้องเผื่อหัวท้ายวางแบแบบนี้เลยค่ะ วางแบแบบนี้เลยนะคะแล้วก็เผื่อหัวท้ายครึ่งนิ้วรอบเลยค่ะนะคะเผื่อเมื่อเราเผื่อแล้วเราก็ไปรีดสันทบแบบนี้ค่ะรีดให้เป็นแบบนี้เขาก็จะเป็นข้างบนนะเหมือนถ้ามีกางเกงนอนก็ดูกางเกงนอนเป็นเกณฑ์ก็ได้ค่ะนะคะว่าเขาทำแบบไหนนะก็คือเนี่ยตรงนี้เขาก็จะอยู่แบบนี้ค่ะนะตรงนี้อย่างที่เห็นว่าเขาเป็นขอบในตัวเราต้องมีสาบหลบให้เขาค่ะเดี๋ยวอ้อยจะขีดสาบหลบให้นะ ขีดสาบหลบก็คือเป็นแบบนี้พับเก็บมาค่ะ พับเก็บมานะคะ หลังจากนั้นเราก็ กิ้งค่ะ กิ้งนะคะกิ้งเนี่ยกิ้งเส้นเอวลงไปค่ะ กิ้งเส้นเอวลงไปแล้ววางทบเหมือนกันนะคะเนี่ยวางทบนะคะ แล้วเราก็กิ้งเส้นเอวลงไปเนี่ยเอวบนที่เราหักเนี่ยแล้วเราขีดเก็บแล้วเนี่ยแล้วก็กิ้งข้างค่ะ กิ้งข้างแบบนี้นะคะเราก็จะเอาเป็นมาได้แบบนี้ค่ะคือเราจะได้โครงของเขามาแล้วค่ะ นี่นะคะ เราก็จะขีดเส้นเอวแบบนี้ ขีดเส้นเอวแบบนี้นะคะ ตรงข้างก็แบบนี้ทีนี้เราจะเอาสาบใหญ่เท่าไหร่ก็ตัวนี้อ้อยเอาอยู่ที่ประมาณ2นิ้วก็แล้วกันนะคะนี่ ตรงนี้2นิ้วค่ะ นี่นะคะจะเอา2นิ้วครึ่งมากกว่านี้ก็ได้นะก็คือไปเผื่อเอานะคะเนี่ยอันนี้อ้อยขีดให้คร่าวๆค่ะนะคะว่า สาบหลบของชิ้นหน้านะคะตัวนี้นะ อันนี้สับหลบนะคะ นี่จ้ะก็ตัดมาค่ะถ้าอยากได้หลบมากกว่านี้เราก็เพิ่มข้างล่างไปได้นะ นี่ค่ะ นี่เราก็ไปวางเผื่อหัวท้ายเอานะโค้งแล้วจะอยู่เส้นนี้ก็ได้หรือจะโค้งมากกว่านี้ก็ได้แล้วแต่เลยค่ะนี่อันนี้อ้อยก็เขียนว่าทบนะคะ ทบผ้านะคะก็คือตัดผ้ากาวและผ้า1ชิ้นค่ะก็คือเนี่ยอย่างละ1ชิ้นมารีดกาวติดกับผ้าแล้วก็หลบลงไปค่ะเนี่ยก็จะเป็นการหลบเขาก็จะซ่อนอยู่ข้างในแบบนี้ค่ะนะคะแล้วตรงตะเข็บข้างเขาก็จะมาต่อกับยางยืดตรงนี้นี่นะคะก็จะได้ค่ะ เนี่ยก็จะเป็นแบบหลบยังไงอะมันจะหลบอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างนี้แหละเนี่ยเห็นไหมเนี่ยพอสุดท้ายแล้วมันจะอยู่ที่37เท่ากันค่ะเนี่ยนะคะ นี่อ้อยวัดนี่ให้ดูแล้วนะนี่ ตรงนี้ค่ะตรงนี้ก็จะหลบอยู่ข้างหน้านะ นี่แล้วตะเข็บข้างเนี่ยก็คือจะมาเข้าเนี่ยยางก็จะอยู่บนยางก็เหมือนกับมีเส้นต่ออยู่ข้างล่างนั่นเองนะคะคือเนี่ยช่วงบนยางเขาก็จะต่อแบบนี้ค่ะนะคะนี่อันนี้ก็เนี่ยอ่ะเดี๋ยวรู้เองเนาะเวลาไปเนี่ยนะไปเข้านะคะก็คือแบบนี้ค่ะนี่อ้อยจะเขียนว่าสับหลบชิ้นหน้านะคะสับหลบนะ สับหลบ หน้า ตัด กาว1ชิ้น ผ้า1ชิ้น แล้วก็รีบติดกันแล้วก็มาพับหลบตรงช่วงเอวนั่นเองนะคะอ่ะอ้อยปิดไว้ตรงนี้นะ อ่ะไว้ซ่อนไว้ใต้นี้นะคะนี่ก็คือไปวางตามนี้นะ นี่ค่ะไปตัดเอานะนี่อ่ะแปะสกอตเทปติดไว้แต่ว่าไปแกะเอาเองนะคะนี่ให้รู้ว่าเวลาเราวางเราก็วางทบหน้าไป ตรงนี้ก็วางนี่ไปเอาไว้เย็บหลบอ่ะตรงนี้ทีนี้เราจะมาดูของนี่กันค่ะ เราจะมาดูเพราะว่าเขาจะมีกระเป๋าเห็นปะกระเป๋าข้างๆอีกอ่ะทีนี้เราก็จะดูว่ากระเป๋าเราจะเอาเท่าไหร่ดีนะคะ อ้อยจะเอากระเป๋า เดี๋ยวแปะก่อนนะ ต้องวาดกระเป๋าค่ะ วาดกระเป๋านะคะอ่ะทีนี้แปะตะเข็บข้างติดกันก่อนค่ะเดี๋ยวเราจะวาดกระเป๋าที่แพทเทิร์นเลยนะ เราจะวาดกระเป๋าที่แพทเทิร์นเลยนะคะ ทีนี้กระเป๋าของเราจะเอาสูงอยู่ที่ เดี๋ยวตัวนี้เมื่อวานอ้อยทำแล้วอ้อยกะคำนวณมาแล้วเดี๋ยวดูเนี่ยตัวนี้มันที่ว่าทำเมื่อวานถ่ายคลิปนะที่อ้อยเอารู้สึกว่าจังหวะมันได้แล้วค่ะ7 นิ้วเนาะจากบนนะคะ7 นิ้วนะคะ อ่ะ7 นิ้วก็ประมาณ18 เซนนะคะอ่ะทีนี้เราก็จะทำแบบนี้ค่ะ ลงจากเอวเส้นบนเนี่ยนะจากเอวที่หน้าตรงนี้7 นิ้วค่ะแล้วเราก็ขีดตั้งฉากแบบนี้ค่ะ ขีดแบบนี้นะคะเราจะวางกระเป๋าค่ะ เราจะวางตำแหน่งกระเป๋านะกระเป๋าเราจะกว้างอยู่ที่7 นิ้วค่ะ ความกว้างนะคะอยู่ที่7 นิ้วแล้วก็ความยาวอยู่ที่9 นิ้วค่ะ นี่นะคะล้วงไปถ้าอยากได้สั้นได้ยาวกว่านี้ก็ไปเติมได้นะแต่จากแบบเขาจะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะแล้วก็วัดไปค่ะ7 นิ้วนะคะ นี่จ้าขีดไปค่ะเนี่ยแล้วก็กิ้งตำแหน่งปากกระเป๋านะข้างล่างไม่ต้องกิ้งก็ได้นะ นะคะนี่ค่ะอ่ะปากกระเป๋านะ อันนี้ใช้ไอ้นี่วางเลยนะเนี่ยเป็นแบบปากกาเมจิกเลยนะเพราะอ้อยถ่ายคลิปมันต้องเขียนชัดๆค่ะก็คือหลังจากนั้นนี่อ้อยทำมาแล้วนะก็คือเนี่ยค่ะนี่ตรงนี้อ้อยก็ไม่ได้เผื่อให้รอบนะเพียงแต่เผื่อข้างบนเองค่ะนี่ว่าเราพับเย็บอยู่ที่1นิ้วหรือจะพับเย็บมากกว่านี้ก็แล้วแต่นะแต่คือสุทธิของเขาจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะอ๋ออ้อยจะแปะไปแบบนี้นะเนี่ยค่ะก็คือเนี่ยกระเป๋าของเราที่จะล้วงอยู่แต่ตรงข้างนั่นเองนะคะตรงนี้นะ ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการทำนะคะก็คือหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะคะแต่ว่าเดี๋ยวอ้อยจะมาให้ดูตรงนี้อธิบายเพิ่มตรงนี้ว่าสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจคำว่าทวิตนะคะว่าเมื่อเราไปวางทบแล้วเพราะว่าอ้อยมีตัวอย่างจากที่อ้อยทำเมื่อวานนี้ที่บอกว่ามันไม่ผ่านนะ มันไม่ผ่านนะคะว่าทีนี้พออ้อยแยกกระดาษไปให้ดูแล้วค่ะแต่สำหรับตัวนี้ขั้นตอนนี้จบตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวจะให้ดูไอ้อันที่ว่า เราเผื่อออกมานะ ทีนี้ก็ไปนี่ก่อนนะ ว่าคำว่าทวิตน่ะก็คือเมื่อเราทบออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะนี่ชิ้นที่อ้อยทำเมื่อวานนี้อย่างที่บอกถ่ายคลิปไปแล้วด้วยล้างวิดีโอไปด้วย นี่นะคะเนี่ยชิ้นหลังที่อ้อยทำไว้กับชิ้นหน้าไอ้ชิ้นหลังอะที่อ้อยก๊อปออกมาเต็มเลยนะคะแต่ในความเป็นจริงเราไม่ต้องก๊อปหรอกมันลุงลังเนาะเดี๋ยวจะงงซะเปล่าๆนะคะนี่เมื่อเราทบออกมาชิ้นหลังแล้วนะคะ มันจะเป็นแบบนี้ค่ะเดี๋ยวจะแกะให้ดูนะ เนี่ยค่ะคือคำว่าทวิตอ่ะเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะลักษณะแบบนี้นะคือเขาจะมี เส้นกลางอยู่ค่ะ นี่ค่ะเขาจะมีเส้นกลางนะคะอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้เนี้ยเส้น4นิ้ว4นิ้วใช่ไหมที่อ้อยนี่ให้ดูอ่ะ ที่อ้อยขีดให้ดูอ่ะจากแพทเทิร์นที่ว่าเมื่อกี้เนี้ยคือที่อ้อยวัดว่า4นิ้วช่องละ4นิ้ว4นิ้วน่ะก็คือเส้นกลางนั่นเองคือเส้นนี้นะคะ คือเส้นนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้เมื่อเราไปวางทบเนี่ยเดี๋ยวจะพับให้ดูว่าเขาจะเท่ากันเป๊ะเลยค่ะ เขาจะเท่ากันเป๊ะเลยนะ แต่อันนี้ที่มันไม่เท่าเพราะว่าอ้อยยังไม่ได้ตัดแบบไอ้นี่นะก็คือนี่เราจะให้ดูทวิตเฉยๆนะ ดูแค่ตรงนี้นะไม่ต้องไปดูข้างบนนะเพราะว่ามันยังไม่ มันไม่ใช่พูดง่ายๆอ่ะเนี่ยตรงเนี้ยพอเราไปวางทวิตอ่ะเป็นแบบนี้ค่ะลักษณะแบบนี้นะคะเนี่ยทวิตเหมือนที่อ้อยแกะมาให้ดูเนี่ยตรงนี้อ่ะเดี๋ยวออกไป โอ้โหอธิบายยาว <laughs> เดี๋ยวนะ เนี่ยลักษณะเนี่ยเวลาเราไปวางทบน่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีผ้าวางตัวอย่างให้ดูด้วยเอาให้ชัดเจนเลยเนาะให้สมกับที่รอนานเลยคุณอะไรเนี่ย ที่ทักอ้อยมาเนี่ยเขาจะเป็นแบบนี้นะคำว่าที่อ้อยว่าทบผ้านะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะนี่สี่นิ้วช่องละ4 นิ้วเหมือนกันเห็นไหมช่องที่1ช่องที่2เนี่ยตรงเนี้ย4 นิ้วเหมือนกันนะคะเนี่ยที่อ้อยคำว่าทบอะพอทบออกมามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่ทบออกมาก็จะเพิ่มอีกเท่าหนึ่งนั่นเองพอเท่าหนึ่งปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเราก็จับชั้นที่1ค่ะชั้นที่1เนี่ยประกบอยู่ที่เส้นกลางที่อ้อยทำลูกศรชี้เข้าหากันนะคะก็คือเขาเรียกว่าทวิตค่ะแบบนี้ไม่ใช่หันตามไม่ใช่พับจีบนะเขาเรียกว่าทวิตค่ะแบบเนี้ยคำว่าทวิตก็หมายถึงหันจีบเข้าหากันแล้วมันจะเป็นแบบรอยแยกอยู่ตรงนี้ค่ะเนี่ยตรงนี้เขาจะเปิดได้สองฝั่งตรงนี้อย่างที่อ้อยบอกว่าอ้อยจะล็อกไว้ต่ำกว่าแต่พอชั้นที่2ปุ๊บเนี่ยก็คือเพราะว่าเส้นกลางของเขาอะกลางหลังคือตรงนี้นะคะเพราะว่ายังไงอะเราต้องเย็บเส้นนี้เพราะว่าเวลาเราวัดเอวอะหรือว่าสะโพกเราจะใช้เส้นนี้เป็นเกณฑ์เพราะฉะนั้นเราก็พับเข้าไปค่ะ นี่นะคะพับขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นแบบพับขึ้นมา2ชิ้นอะเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็จะเปิดแบบนี้แล้วตรงนี้เขาก็จะบานๆแล้วเราไปใส่ยาง นั่นเองนะคะเนี่ยเราไปใส่ยางเนี่ยตรงเนี้ยก็คือยางของเราก็ดูเอาว่าจะยังไงเนี่ยตรงเนี้ยเขาก็จะเป็นแบบพุ่มๆค่ะแล้วตรงนี้เขาก็จะรัดสะโพกไว้สะโพกเราอย่างที่บอกว่าอ้อยวัดแล้วมันได้46ก็คือสะโพกเขาจะบวกอยู่ที่2นิ้วเพราะสะโพกจริงเขา44นะคะเป็นแบบนี้นะนี่คำว่าทวิตก็หมายถึงอย่างนี้นะคะพูดง่ายๆว่าอันบนล็อกอันบน อันล่างก็ล็อกเส้นล่างกว่าเวลาเรานุ่งก็คือมันจะกระชับช่วงนี้กระชับช่วงสะโพกและตรงเอวเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบเนี่ยมันก็จะแนบไปเหมือนกับตัวอย่างนะคะ ทีนี้ก็เข้าใจแล้วเนาะ นี่แหละแบบนี้เลยค่ะโอ้ยเดี๋ยว ทีนี้เดี๋ยวอ้อยจะให้ดูผ้านะ ให้ดูผ้านะคะ เวลาเราวางผ้านะคะทุกคน เวลาเราวางผ้าก็แบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะก็คือทบหน้าทบหลังนั่นเองนะคะนี่ค่ะนี่อันนี้ผ้านี่อ้อยก็เก่าอยู่ที่น่าจะผ้าถุงประมาณ1ผืนนะสมมุตินะนี่เป็นชิ้นหน้านะคะ อันนี้เป็นชิ้นหน้านะ วางไป ชิ้นหน้านะคะเดี๋ยวกลับชายมาอยู่ทางนี้ก่อน สมมุตินะทุกคนถ้าเกิดว่าเราได้แพทเทิร์นไปเราก็ไปวางแบบนี้หรือว่าใครสร้างตามแบบที่อ้อยสอนเนี่ยคือใครสนใจอยากทำแบบนี้ก็ทำวิธีนี้นะคะนี่สอนครบมากเลยนะเนี่ย นี่จ้าแบบนี้นะคะชิ้นหน้านะคะวางชิ้นหน้าก่อนค่ะ ชิ้นหน้าค่ะ ตรงนี้กระเป๋าเอาไว้ก่อนนะ ชิ้นหน้าเนี่ยคำว่าทบผ้าก็หมายถึงตรงนี้ตรงนี้สาบของเราหลบอยู่ไอ้นี่มานะ เดี๋ยวขยับผ้าให้พอดีอ่ะพูดง่ายๆนะ ขยับผ้าให้พอดีกับที่เราต้องการเผื่อจะเก็บไว้สักครึ่งนิ้วหรืออะไรก็ได้เพราะว่าเราไม่ต้องเผื่อเยอะนะคะเพราะว่าเราไม่แก้แล้วค่ะเพราะว่าเราจะแก้ดึงองค์ดึงเอวอยู่ที่ตรงยางนั่นเองนะคะเนี่ยเราก็เผื่ออยู่ที่ประมาณครึ่งนิ้วก็พอนี่อ้อยเผื่อให้เยอะนะเพราะว่านี่วางให้ดูคร่าวๆนะคะ เชิงเราจะเอายังไงไอ้วางผ้ามันไม่จำเป็นต้องเอาผ้าถุงนะเวลาเราซื้อผ้าก็ซื้อ2เท่านั่นเองนะคะนี่ค่ะเป็นแบบนี้นะเมื่อชิ้นที่1ผ่านไปอันนี้ชิ้นทบหน้านะคะทีนี้เราจะมาดูทบหลังนะ สมมุติว่านี่หน้านะนี่วางคร่าวๆให้ดูนะเนี่ยคำว่าทบผ้าก็คือเนี่ยได้1ชิ้นแล้วค่ะทีนี้เราจะมาดูชิ้นหลังค่ะ เนี่ยชิ้นหลังก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ วางเป็นแบบนี้ พอยัง ตรงนี้นะ นี่ค่ะชิ้นหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะยังไม่พอเนี่ยเห็นนะเราก็ขยับผ้าไป เนี่ยค่ะ นี่ค่ะผ้าถุงหนึ่งผืนก็ ไม่พอมั้งเนี่ยเพราะว่ามันไปทำกระเป๋าด้วยค่ะนี่นะคะ เราอยากได้ทวิตน้อยกว่านี้เราไม่อยากได้บานกว่านี้สมมุติว่าที่ซื้อแพทเทิร์นไปเนี่ยเราก็หดตรงนี้ลงได้นะคะโดยที่กลางหลังอย่าไปยุ่งเขานะเพราะว่าช่วงนี้ต้องอยู่ที่เดิมค่ะแต่ตรงนี้เราหดให้เล็กให้ใหญ่ได้นะคะถ้าผ้าเราไม่พอหรืออะไรเราก็ทำไปนะคะ นี่ค่ะเราก็วางไปค่ะนี่เป็นแบบนี้นะคะ วางแบบนี้เอาวางคร่าวๆให้ดูนะประมาณนี้ค่ะเนี่ยก็วางทบแบบนี้ค่ะแล้วก็เราก็กิ้ง3เส้นนี้ลงไปกิ้งเส้นนี้เส้นนี้ตรงนี้เดี๋ยวมันจะเป็นเส้นกลางค่ะก็เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะก็จะหมดพอดีค่ะเหลือไม่พอค่ะเพราะถุงหนึ่งผืนนะคะถ้า เนี่ยก็จะเหลือเนี่ยเหลือตรงเนี้ยหน่อยหนึ่งก็ไว้ทำโครงทำขอบอะไรไปนะคะ ก็ไม่มีผ้าแปะถ้าผ้าแปะถ้าเราจะเอาผ้าถุงอย่างนี้เราก็เอาผ้าอย่างอื่นก็ได้ค่ะเนี่ยลักษณะการทำก็แบบนี้ค่ะ ทีนี้จบแล้วเนาะเข้าใจแล้วเนาะก็คือสรุปว่าการดึงยางเนี่ยเราตัดยางอยู่ที่11นิ้วแล้วกันนะข้างหลังอ่ะ11นิ้วหรือ12นิ้วดูเอานะคะ นี่จ้ะเป็นแบบนี้นะคะ ก็หวังว่าการทำแบบตัวนี้เพราะอ้อยทุ่มเทกับมันมากตัวนี้นะ ก็ลองไปทำดูนะคะว่าจะอย่างไรคะก็ถือว่าสอนครบแล้วนะคะ ก็แค่นี้ก่อนนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามช่องวาสนาสอนตัดสอนเย็บถ้าไม่อยากให้พลาดคลิปต่อไปก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนตอนนี้อ้อยก็มีเพจแล้วนะคะเพจก็คือช่องชื่อเดียวกันเลยค่ะเพจวาสนาสอนตัดสอนเย็บค่ะอยากไปสั่งแพทเทิร์นหรือว่าจะติดต่องานอะไรสร้างแบรนด์ต่างๆก็ปรึกษาอ้อยได้นะคะคือรับทำแต่แพทเทิร์นนะคะไม่รับเย็บ ไม่รับเย็บไม่รับขึ้นตัวอย่างอะไรทั้งสิ้นค่ะตอนนี้เพราะว่างานอ้อยเยอะมากค่ะแต่จะเน้นที่แพทเทิร์นอย่างเดียวค่ะก็ใครที่สนใจก็ทักทายอ้อยมานะคะตามช่องทางที่อ้อยขึ้นไว้ให้นี่ค่ะก็ทั้งเพจทั้งไลน์ทั้งเบอร์โทรทักมาได้เลยค่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะก็คลิปนี้ไปก่อนนะสวัสดีค่ะ